สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิวกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของรถเก๋งขนาดเล็กในสไตล์อีโคคาร์ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นสร้างตัว เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับ หรือใครที่เล็งจะซื้อรถมือสองไว้ใช้งาน เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดขับเพิ่งหารถคันเล็กๆ ไว้ใช้ซ้อมมือก่อนที่จะขยับขึ้นไปรถใหญ่นะครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสอง Suzuki Swift ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสองห้า GL Auto ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ซูซูกิ สวิฟ ครับ ปี สองพันสิบสอง โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือ อีโคคาร์ในตำนานนะ โด่งดังมาตั้งแต่ยุครถคันแรกนะ สมัยนั้นเนี่ยโอ้โห จองกัน สามสี่ เดือนนะ ยอดจองถล่มทลายเลย ปัจจุบันราคาต้องบอกว่าลงมาเยอะมากๆนะ แสนกว่าบาท เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับ ใครที่เริ่มหัดเล่นรถมือสองเป็นคันแรก หรือคนงบน้อยอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานเบาๆในเมือง เน้นความประหยัดบอกเลยตัวนี้คุ้มแน่นอน สองพันสิบสอง Suzuki Swift รองท็อป หนึ่งจุดสองห้า GL Auto ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร วันนี้ฮะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย โมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง แท้เลย เป็นตัวรองท็อปนะฮะ GL นะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ถ้าหารเฉลี่ยกับอายุ สิบสอง ปีก็ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลย ตกปีละหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง อันนี้ไมล์แท้แน่นอนครับ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมก็ไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอน แต่ตามอายุครับ สิบสอง ปี เพราะฉะนั้นเรื่องงานเคลมเก็บสีมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ตอนที่เข้ามาที่เรามาทำเพิ่มก็ประมาณ ห้า ชิ้นประมาณนี้ บางชิ้นรอยไม่เยอะก็ขอขัดให้อย่างเดียว บางชิ้นรอยเยอะก็ทำให้เลยอ่ะวันนี้เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ มาดูพร้อมกันเลยครับ กระจังหน้านะ สีดำด้านๆ โลโก้สวยๆ น่ารักน่ารัก ซูซูกิ โคมไฟหน้าเป็นโคม multi-reflector นะฮะ ที่เห็นใสอย่างนี้คือเราล้างเราขัดให้นะ ตอนแรกจะหมองๆนิดหน่อย ก็ตามอายุอันนี้เราขัดให้แล้วนะฮะ ก็สวยใสใช้ได้เลยครับ ดูดีเลย ส่วนไฟตัดหมอกจริงๆตามสเปคไม่มีนะครับ นี่เจ้าของเดิมเขาติดเพิ่มมาขอบคุณมาก ไฟหน้าสองฝั่งก็สวยใสใช้ได้เพราะเราขัดให้แล้วนะครับ สวยใสปิ๊งเลย ไฟตัดหมอกขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ สีสันนะฮะ บางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัด ฝาโปร่งนี่ไม่แน่ใจ ฝาโปร่งเดี๋ยวดูก่อนน่าจะขัดนะฮะฝาโปร่งน่าจะขัดเป็นส่วนใหญ่นะครับรอยไม่เยอะมากกันชนนี่เก็บให้นะครับตอนเข้ามามีถลอกมีริ้วรอยนิดหน่อยกันชนนี่เก็บให้เลยอ่ะสีเรียบร้อยท่อนหัวผ่านสบายๆนะครับภาพรวมแถบขวาบางชิ้นก็เก็บสีให้บางชิ้นก็ขัดเอาวันนี้เราทำออกมาแล้ว สวยเนียนนะตลอดทั้งแถบเนียนใสใช้ได้เคาะไปยังบางอยู่นะยังบางใช้ได้นะครับมือจับตัว จี แอล ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมใส่เบ้ารองกันรอยมาให้ มีฟิล์มแถมมาจากเจ้าของเดิมให้ด้วยกระจกข้างรุ่นนี้ก็ถ้าตัวรองท็อปก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบๆไปแล้วก็ไฟเลี้ยวเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ หลังคานี่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะหลังคานี่ของเดิมเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวโดยรวมก็ใช้ได้นะฮะ ขอไปยังบางใสใช้ได้นะครับส่วนรุ่นนี้ล้อมันจะเป็นล้อกระทะนะครับถ้าตามสเปคเดิมโรงงานเจ้าของเดิมลงแม็กแฟชั่นมาให้เราเท่ๆขอบคุณมากนะครับเป็นแม็กดำขอบเงินหล่อเลยครับถ้าตัดกับตัวรถน้ำเงินนี่ดูเด่นมาก แม็กก็สวยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยพร้อมดิสเบรกล้อหน้าด้วยยางเจ้าของเดิมให้มา ยางยี่ห้อหลิงหลงรุ่น Crosswind เบอร์หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ปียางไม่ทราบนะฮะไม่รู้ปีอะไรแต่ดูดอกแล้วยังลึก ใช้ได้ ดอกก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะได้อีกสองหรือสามปีสบายๆส่วนล้อหลังจะเป็นดิสเอ่อดัมเบรกนะครับตามสไตล์อีโคคาร์แม็กสวยใช้ได้ครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางหลิงหลงปีอะไรก็ไม่เจอแต่ดอกสวยนะครับดอกมาเต็มดอกลึกสามปีได้แน่นอนครับสบายๆประตูหลังขวาเปิดมาแล้วอ่ะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเสากลางขวาครับขอบยางดึงออกมาแล้วอึ๊บโอ้โหยังค่อนข้างเหนียวนะครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมนะไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นเลยนะครับเสาหน้าขวาฝั่งคนขับครับขอบยางโอ้ยังเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวสวยงามซอกในแห้งๆสวยๆนะครับแก้มขวาก็ น็อตเดิมๆนะฮะมาด้านหลังกันต่อเลยครับก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กน่ารักน่ารักไม่มีสปอยเลอร์อะไรให้นะคันนี้เจ้าของเขาไม่ได้แต่งอะไรมาแบบมาตรฐานโรงงานมันก็ดูน่ารักกลมๆไปอีกแบบหนึ่งนะฮะฝาท้ายก็เรียบๆกระจกท้ายรุ่นนี้ต้องบอกว่ารองท็อปไม่มีไล่ฝ้าให้นะฮะไม่มีไล่ฝ้าให้นะครับไฟท้ายซ้ายสวย ฝาโปร่งหลัง รู้สึกจะมีเก็บสีนิดหน่อยนะฝาโปร่งหลังน่าจะเก็บสีไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสวยกันชนหลังมีเก็บสีนะครับมีเก็บสีให้วันนี้สีเรียบร้อยแล้วท่อนท้ายโอเคเรียบร้อยเปิดฝาท้ายมา ด้านหลังมาดูตะเข็บกันเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทนะครับ ฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งหลังก็เดิมนะครับเดิมสนิทเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร มีแผ่นบังสายตาแถมมาจากเจ้าของเดิมด้วยปุ๊บเอาออกก่อนพื้นที่เก็บสัมภาระก็ไม่ใหญ่มากนะครับมันเป็นเก๋งอีโคคาร์ท่านต้องเข้าใจนะเน้นใช้ในเมืองใช้เบาๆเพราะฉะนั้นเก็บของได้นิดหน่อยนะครับด้านขวาจะเป็นที่เก็บแม่แรงอึ๊บ มีอุปกรณ์ให้ครบครันนะครับ มีถาดรองกันกระแทกจากเจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมากพรมด้านล่างยังสวยรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะจ๊ะไม่ต้องทวงโรงงานจะไม่ได้ให้มาจะให้มาก็ ชุดซ่อมยางอะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะครับนี่ไงเจ้าของเดิมเขาติดไฟตัดหมอกเพิ่มมาอันนี้พลาสติกของเดิมนะฮะเขายังแถมให้ก็ขอบคุณมากแถมมาก็แถมไปแนวซิลิโคนด้านหลังเดิมหมดนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สไม่มีสนงสนิมอะไรเลย แถบซ้ายกันต่อนะครับ บางชิ้นก็ทำสีบางชิ้นก็ขัดเอา วันนี้ทำออกมาแล้วแถบนี้ก็สวยใช้ได้นะครับดูแล้วเรียบร้อยเลยเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ นะ อ่ากระจกข้าง เรียบเรียบ ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้น่ารักน่ารักได้ Smart Entry ซ้ายขวาสองฝั่งมีฟิล์มมาให้เรียบร้อย นะครับล้อเดิมเป็นล้อกระทะเจ้าของลงเจ้าของเดิมลงแม็กแฟชั่นมาสวยๆเลยแม็กดำขอบเงิน เรียบร้อยไม่ถลอกนะครับยางหลิงหลงปีก็ยังไม่เจอนะแต่ดูดอกแล้วเหลือเยอะ ดอกสวยใช้ได้ สองสาม ปีได้แน่นอนล้อหน้าซ้ายดิสเบรกครับแม็กสวยหมดสี่วงนี่สวยมากนะครับเรียบร้อยเลยยางปีอะไรไม่เจอนะครับไม่เจอแต่ดูดอกเอาดอกเหลือเยอะนะครับดอกยังเต็มยังสวยใช้ได้นะครับ โครงสร้างประตูหลังซ้าย ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คอึบ อยู่ครบซอกประตูด้านในน็อตเดิมน็อตไม่ได้มีถอดไม่มีขยับอะไรแผ่นเรทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่านะครับผลิตประกอบประเทศไทย เลขเครื่อง เค สิบสอง บี เอส ตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส เอช แซด สี่ ลงท้าย หนึ่งศูนย์สามแปดห้าหก นะครับ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบและสวยงามตลอดแนวเลยนะครับแก้มซ้ายเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับภาษีหมดสิงหาไปตามนี้เหลืออีกนานใช้กันอีกยาว นะกระจกรุ่นนี้ไม่แน่ใจนะของซูซูกิไม่แน่ใจว่ามีโลโก้หรือเปล่านะอ่ะดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเครื่อง Eco Car นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเติมได้ถึง อี ยี่สิบ มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที เลยประหยัดประมาณ สิบแปด โลลิตรประมาณนี้นะถือว่า Eco Car ก็เกณฑ์มาตรฐานนะครับไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ ซอกขวารุ่นนี้มีเลขตัวถังให้ดูง่ายๆเลยเปิดปุ๊บเห็นปั๊บคมๆเลย เอ็ม เอ็ม เอส เอช แซด ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามแปดห้าหก นะครับแก้มขวาน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับซอกในน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะแชสซีมองลงไปสวยๆเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยส่วนคานขวาใช้เหล็กสีดำนะฮะก็เดิมๆคานกลางสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์คสวยงามเรียงตัวชัดเจนรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าน็อตเดิมๆรูกลมๆเลยนะครับแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่นะครับถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับคานซ้ายคานขวาสวยเบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงามแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับส่วนฝาโปร่งมีนะมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยด้านใต้มีพ่นเงามานะครับฝาโปร่งคันนี้มีเคาะมีพ่นมานะครับแต่โครงสร้างด้านล่างยังสวยเดิมนะฝาโปร่งมีพ่นนะนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็มีกันบ้างนะน็อตมีถอดมาเก็บสีนะฮะถ้าโดยรวมก็ได้อยู่นะแม้ว่าฝาโปร่งจะมีพ่นมา แต่ดูด้านล่างนี่ยังค่อนข้างเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันสเปคเดิมโรงงานจริงๆเป็นเบาะผ้านะฮะมันก็สิบสองปีแล้วผมก็เลยไม่ซักเสียเวลาผมจับหุ้มใหม่เลยเป็นเบาะหนังเทียมสีดำได้สีเทาแม่ทำออกมาแล้วสวยเนียนใหม่สะอาดนะครับแล้วก็ดูแล้วเข้ากับคอนโซลด้านในมากนะฮะสีดำได้สีเทาแผงประตูเช่นกันฮะที่เท้าแขนของเดิมเป็นผ้า เราหุ้มใหม่เป็นหนังให้ส่วนที่เหลือของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรงานพลาสติกสีดำยังดูดีตัดกับพลาสติกสีเงินมือจับโครเมียมยังสวยฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Hi-Kool Ceramic Black ยู เอส เอ ก็สวยมากขอบคุณนะฮะไปตามนี้ได้เลยด้านหลังฟิล์มก็ยังสวยขอบคุณเจ้าของเดิมมากแผงประตูด้านหลังนะฮะก็ของเดิมโรงงานพลาสติกนะจะมีก็แค่แผงที่เราเปลี่ยนเป็นหนังให้นะครับเจ้าของเดิมใจดีแถมพรม ห้า ดี มาด้วยขอบคุณมากตัวเบาะนี่ใหม่แน่นอนนะครับเพราะเราจับหุ้มให้ใหม่ทั้งคันเลยนะหัวหมอนสองตำแหน่งแล้วก็รู้สึกจะ ปรับแยก หกสิบ สี่สิบ แบบนี้ลงได้นิดหน่อยนะไม่ถึงการราบซะทีเดียวแต่ก็ลงได้ประมาณนี้นะครับแผงท้ายรุ่นนี้งานพลาสติกสีดำโดยรวมก็พอได้มีถลอกบ้างตามกาลเวลา สิบสอง ปีต้องมีกันบ้างนะครับ พลาสตรงพลาสติกด้านหลังโอเคใช้ได้ริ้วรอยมีบ้างนะครับนิดหน่อยก็พอมาขนของก็ต้องมีรอยกันบ้างตัวเบาะพับแยกได้แบบนี้ หกสิบ สี่สิบ นะฮะ นะไม่ราบซะทีเดียวหรอกก็ขนของได้นิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นอีโคคาร์งานขนของไม่ใช่งานหลักนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูคันนี้รถเก๋งเล็กนะท่านต้องเข้าใจใครตัวใหญ่ๆสูงๆอย่างผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอย่างแรกหัวอาจจะชนต้องก้มก่อนอย่างที่สองเข่าอาจจะติด ถ้าจะให้ดีท่านต้องบอกคนขับกรุณาขึ้นหน้าไปด้วยเผื่อแผ่กันบ้างก็จะประมาณนี้อันนี้ถอยเอ่อก็สุดนะฮะถอยสุดแล้วก็ชนพอดีเกือบสุดดีกว่าเกือบสุดขาดนิดนึงก็ชนพอดีนะขยับแข้งขยับขาได้นิดหน่อยหัวหมอนก็เตี้ยๆนิดนึงนะใครตัวสูงนี่นั่งนั่งนานไม่ได้ หัวหมอนเอาขึ้นได้ประมาณนี้อ่ะก็โอเคองศาการเอนรู้สึกได้แค่นี้แหละลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะไซส์เขาจำกัดนะอ่ะแต่ตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่นะฮะวัสดุทั้งทั้งหลายแหล่ของใหม่เลย นะเพียงแต่ไซส์ท่านต้องเข้าใจนี่คืออีโคคาร์นะครับ แผงประตูสวยเรียบร้อยฟิล์มสวยประตูหน้าซ้ายก็สวยนะครับแผงประตูงานพลาสติกเรียบร้อยฟิล์มไฮคูยังสวยเบาะสวยทุกตัวแน่นอนเพราะเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ ไปลองขับกันสวิฟตัวรองท็อป หนึ่งจุดสองห้า จี แอล แต่ได้ปุ่มสตาร์ทเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นรองท็อปนะกุญแจสำรองมีให้ครบ ปุ่มสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้ขออภัย ไมล์ปัจจุบัน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กิโลไมล์แท้แน่นอน เปิดแอร์ก่อนนะฮะเป็นแอร์ธรรมดานะไม่ใช่ตัวท็อปก็จะได้แอร์บิด ปรับความแรงได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบ manual แล้วก็ทิศทางแบบ manual แอร์ auto ไม่มีแต่เย็นนะครับเย็นสบายหายห่วงคอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้เป็นพลาสติกสีเอ่อเทาเข้มเกือบดำอ่ะจะดำก็ได้ นะฮะโดยรวมก็ใช้ได้นะฮะยังสวยดูดีถุงลมคิดว่าสองใบนะเท่าที่ผมเห็น หรือใบเดียววะเนี่ยอ๋อใบเดียวถุงลมรุ่นนี้มีใบเดียวนะตัวรองท็อป แอร์แบ็กหนึ่งลูกพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับหน้าจอมาเดิมๆสเปคเดิมโรงงานเลยครับรุ่นนี้นะฮะถึงจะท็อปก็จอเดียวกันคือเล่นได้เฉพาะวิทยุ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม แค่นั้น ยังใช้ได้นะครับ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อ่าโอเค เล่นซีดีได้ ยู เอสบีได้นะครับอันนี้ขายกันแบบเดิมๆด้านล่างนะฮะก็มี
กล่าวถ้อยแถลง
power outlet แล้วก็ ยู เอส บี มาให้ในตัวแบบนี้นะครับร่องวางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งร่องเกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับเบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็กนะครับตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งนะฮะ พวงมาลัยมาโล่งๆครับสไตล์ minimalist ไม่มีปุ่มอะไรให้เลยนอกจากแอร์แบ็กกับโลโก้วัสดุต่างๆยังสวยใช้ได้เนื้อพวงมาลัยยังสวยนะไม่ถลอกไม่เปื่อยไม่ลอก ปรับได้สองทิศทางมั้งถ้าจำไม่ผิดลงขึ้นลงขึ้นเฮ้ยได้เดินหน้าถอยหลังด้วยพี่น้องสี่ทิศทางเลย กระจกไฟฟ้าสี่บาน auto คนขับ หนึ่งบานนะแต่ของสวิฟจะ auto เฉพาะตอนลงนะฮะขึ้นต้องขึ้นเองนะขึ้นต้องขึ้นกดค้างเองนะ auto เฉพาะลง central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็ กระจกข้างรู้สึกพับไฟฟ้าด้วยเหรอหรือเขาติดเพิ่มจริงๆผมจำได้ว่ารองท็อปมันต้องพับด้วยมือนะสงสัยเขาไปติดเพิ่มมาขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกเขาติดเพิ่มมาให้ด้วยขอบคุณมากส่วนกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับ ไฟมีดวงเดียวครับตรงกลาง หนึ่งดวงน่ารักน่ารักนะฮะที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ฝั่งเดียวฝั่งซ้ายเรียบๆเพดานยังสวยใช้ได้ครับสักหลาดสีเทายังดูดีเลยเรียบร้อยไม่ถลอกไม่มีเจอมาร้าย เจ๊ซ้ายเจ้าของเดิมให้อะไรมามาดูพร้อมกันมีแฟ้มให้นะฮะยังอยู่ดีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะนี่คู่มือใช้งานยังอยู่ดีนะครับ สมมติเข้าศูนย์เช็คระยะยังอยู่ดีนะครับออกรถกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือปี สองพันสิบสอง นั่นเองสมัยรถคันแรกผู้ชายขับมือแรกมือเดียวนะครับ สงวนนามเขานิดนึงแล้วกันนะ นี่นะออกรถนี่ยี่สิบกรกฎาคมนะปีห้าห้าเลขตัวเครื่อง เค สิบสอง บี เอส หนึ่งศูนย์สามแปดเก้าแปด เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส แล้วก็ลงท้าย หนึ่งศูนย์สามแปดห้าหก นะสีรถ Prime Boost Blue โอ้โหสีเท่มากเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมนะในนี้ก็อาจจะดูได้มั่งไม่ได้บ้างครบมั่งไม่ครบมั่งช่างมันอ่ายังมีนี่นี่ไง เมษาปีหกห้าเข้าตอนนั้นไม่แสนสามนะครับน่าโอเคสำเนารถกันหน่อยฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบสอง นะครับป้ายกรุงเทพคอละคังวอแหวนในตรงรุ่นเลยปีสิบสองต้องคอละคังนะครับจดทะเบียนก็ สองพันสิบสอง สีน้ำเงินเดิมจากโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส เอช ซี แซด เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาใหม่เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส เอช แซด ซี ลงท้าย หนึ่งศูนย์สามแปดห้าหก เครื่องยนต์ เค สิบสอง บี เอส หนึ่งศูนย์สามแปดเก้าแปด เบนซินสี่สูบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ ไปลองขับกันถอยไปก่อนนะครับ ปั๊บ ถอยไปก่อนปั๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองขับดูซิว่าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ออกตัวเป็นไงนะครับ ออกตัวไปก็อาจจะ ไม่ได้พุ่งมากนะครับเพราะเครื่องเขาเล็กนะก็แต่ใช้ได้ไม่อืดครับออกตัวก็โอเคเหมาะสมกับส่วนรูปร่างของเขานะฮะเบรกจึ๊กเลยช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ พวงมาลัยก็ค่อนไปทางเบานะครับไม่หนักตามสไตล์เก๋งเล็กอีโคคาร์ คันนี้เดี๋ยวพิเศษให้ละกันนะส่วนใหญ่เป็นมือใหม่หัดขับเดี๋ยวแถมกล้องถอยหลังให้ด้วยละกันนะกล้องหน้าบันทึกกับกล้องถอยหลังจอเดียวกันนะเป็นตัวเดียวกัน two in one แบบติดแยกให้ก็แล้วกันนะครับ มาดูวงเลี้ยวกันดีกว่านี่คือจุดขายของเขาเลยเรื่องความคล่องตัวนะครับ เข้าออกตรอกซอกซอยมุดกันให้เต็มที่หาที่จอดง่ายสะดวกสบายขนาดเล็กกระทัดรัด นะครับ วงเลี้ยวแคบอยู่แล้วตามสไตล์เก๋งเล็กเหลือเป็นเมตรเลยดูสิไม่ได้หักหมดด้วยนะเนี่ยเนี่ยเหวี่ยงกันเข้าไป นี่โอ้โห ความคล่องตัวเป็นเลิศครับ แม้ว่าบอดี้รถอาจจะเล็กนะแต่ว่าได้เรื่องความคล่องตัวมาชดเชย แล้วรุ่นนี้บอกเลยว่าแต่งแล้วสวยน่ารักหล่อแต่งได้หลากหลายสไตล์นะฮะกับเจ้าของสมญานามมินิแห่งแดนอาทิตย์อุทัยวันนี้เดี๋ยวดูราคาเลยรับรองใครงบน้อยถูกใจแน่นอนไป Suzuki Swift นะฮะปี สองพันสิบสอง โอ้โหเรียกว่าเป็นอีโคคาร์ในตำนานอีกรุ่นหนึ่งเลยที่โด่งดังมาตั้งแต่สมัยยุครถคันแรกปัจจุบันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆนะฮะอยู่ในจุดที่คนงบน้อยก็เล่นได้เพราะฉะนั้นใครเป็นเด็กจบใหม่เพิ่งหัดเล่นรถนะฮะบอกเลยตัวนี้เหมาะกับท่านมากนะเพราะว่าราคาย่อมเยาผ่อนสบายๆกับปี สองพันสิบสอง Suzuki Swift ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสองห้า จี แอล Auto ใหม่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และที่สำคัญครับได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ราคากันเลยดีกว่าหน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ถือว่างบย่อมเยามากแล้วนะครับแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะครับลดเลยครับเหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นสบายๆเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยตก สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองหรือวันละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทโอ้โหได้ขับสวิฟสีน้ำเงินเท่ๆวันละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทอันนี้คือฟรีดาวนะใครจะดาวมากกว่านี้ผ่อนถูกกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ก็อายุอานามเขา สิบสอง ปีเข้าไปแล้วนะฮะอายุรถเกิน สิบ ปีเพราะฉะนั้นคันนี้บริษัทตัวแทนวารันตีเขาไม่ได้รับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว สิบเก้า ศิลปากรเรารับประกันให้เอง สาม ส่วนด้วยกันครับเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ซูซูกิเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ซูซูกิ สวิฟ ครับ สุดยอดอีโคคาร์นะขวัญใจคนงบน้อย วันนี้ใครเล็งๆ มือสองคันเล็กๆ ผ่อนเบาๆ อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.